วันนี้ครูดิวมีอะไรเล็กๆน้อยๆมาแนะนำให้นะคะ ครูแนะนำให้นักเรียนที่สนใจเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย แล้วอยากได้ตัวอย่างการใช้คำหรือสำนวนหรือวลีอะไรพวกนี้บ่อยๆนะคะ ให้ทำแบบนี้นะคะ ให้สร้างเป็นไอคอนเป็นแอปขึ้นมาตัวหนึ่งในหน้าจอมือถือของเรานะคะ แอปตัวนั้นก็คืออันนี้นะคะ สีส้มๆตัวเนี้ยเนี่ยนะคะ มันชื่อว่า Sentence Dict นะคะ ย่อมาจาก Sentence Dictionary นั่นเอง ครูจะลองแตะเข้าไปนะคะ สีเหลืองอันเนี้ยเนี่ยที่ครูกำลังเลื่อนเนี่ยนะคะ สีเหลืองเนี่ยพอครูแตะเข้าไปเราจะให้เห็นว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะบอกวิธีสร้างตัวไอคอนตรงนี้ให้นะคะ ก็แตะเข้าไปปั๊บ มันจะนำเราไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า sentencedict.com นะคะ อันนี้มันมีประโยชน์ตรงที่ถ้านักเรียนจะหาตัวอย่างประโยคในที่มีคำคำหนึ่งที่นักเรียนสนใจนะคะ สมมติไปเรียนรู้ศัพท์มาคำหนึ่งแล้วอยากรู้ว่าศัพท์คำนี้อยู่ในตัวอย่างประโยคไหนได้บ้างนะเราก็ใส่ศัพท์คำนั้นเข้าไปในช่องนี้นะคะ สมมติครูจะใส่คำว่าคำนี้ละกัน recently recently นะคะคำนี้ recently ที่แปลว่าเมื่อเร็วๆนี้ใช่ไหมคือครูเข้าใจมาแล้วว่า recently แปลว่าเมื่อเร็วๆนี้ แต่ว่าเราอยากจะใช้ในประโยคเราต้องการว่าในประโยคที่มีคำว่า recently เนี่ยมีอะไรบ้างนะ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็กดคำว่า search มันก็จะขึ้นมาให้เต็มเลยนะคะ มันก็จะขึ้นมา recently they have discovered a comet นะ เมื่อเร็วๆนี้เขาเพิ่งได้ค้นพบดาวcomet ดาวหางนะ อันที่สอง I've been going through a bad patch recently ฉันเพิ่งได้ผ่านช่วงเวลาที่ไม่ดีมาเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ก็จะสังเกตได้ว่านั่นเองก็จะดูประโยคไป ก็จะสังเกตได้ว่าคำว่า recently เนี่ยเขาใช้มักใช้กับ present perfect เห็นไหมคะ พอลองอ่านไปเรื่อยๆ เราก็จะได้รู้เรื่องประโยค เราจะได้เห็นตัวอย่างประโยคขึ้นมาอีก ใช่ไหมคะทีนี้วิธีที่จะเอาแอปเนี้ยมาใส่ใน ไม่ใช่เป็นมันไม่ได้เป็นแอปนะคะ มันเป็นเว็บไซต์ แต่ถ้าเราจะสร้างไอคอนเป็นปุ่มอะให้หน้าจอเราทำยังไงเดี๋ยวครูทำให้ดูนะคะ ขั้นแรกเลยก็กลับไปที่หน้าจอ กลับไปที่ Home Screen นะ เข้าไปใน Google Search Bar นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็พิมพ์ใส่เข้าไปว่า sentence dictionary นะคะ ซึ่งมันก็คืออันแรกที่ครูหาไว้แล้วนะคะ sentence dictionary กดเข้าไป มันก็จะไปที่หน้านั้น มันก็จะไปที่ Google Search นะคะ ไปที่ Google Search แล้วก็กดเข้าไปอีก มันก็จะไปที่หน้านั้น เสร็จแล้ววิธีที่จะสามารถ ที่จะสามารถทำให้เราทำเป็นปุ่มได้นะคะก็ไปกดตรงจุดไข่ปลา 3 จุดนะแล้วก็กดว่า add to home screen add to home screen เสร็จแล้วมันก็จะมีชื่อตรงนี้ขึ้นมาให้มันจะยาว นักเรียนก็ edit มันหน่อย ตัดที่มันยาวๆออกไม่งั้นมันจะยาวไปนะคะแล้วก็ลบออกอ่ะเหลือแค่ตรงนี้ เหลือแค่ sentence dict มันจะได้ไม่ยาวบนจอใช่ปะแล้วก็กดคำว่า add add มันก็จะถามว่าจะ add to home screen ใช่ไหม แล้วก็กดเข้าไปว่า add แบบนี้นะคะพอเรากลับไปที่ home screen มันก็จะอยู่นะคะมันก็จะมาให้เราเห็นแล้วทุกครั้งที่นักเรียนจะใช้ก็แค่กดเข้าไปปั๊บก็จะเจอเลย แล้วก็จะใส่คำอะไรเข้าไปก็ได้นะคะคำว่า initial ลองกดดู เราก็จะเห็นนะคะการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย พอนักเรียนไปรู้ศัพท์มาแล้วเนี่ย จะควรจะไปหาตัวอย่างประโยคที่มีศัพท์คำนั้น แล้วอ่าน แล้วก็ดูความหมายของมันนะ เราก็จะได้ตัวอย่างเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ ลองดูค่ะ